สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นะคะไลฟ์ไปรอบหนึ่งแล้ว ปรากฏว่าพูดไป สิบห้า นาที เสียงไม่มี ต่อไมค์ไม่สนิทนะคะ ก็เลยพูดฟรีไป สิบห้า นาที รอบนี้ขอใหม่นะคะ ขออีกหนึ่งรอบนะ เราจะรู้คอมเมนต์เพื่อนๆได้ยังไงดี อ่า เราจะเห็นคอมเมนต์เพื่อนๆได้ไหมเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันใหม่นะคะ เราจะมาพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาให้ความรู้กันนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ ตอนนี้เสียงชัดเปล่าไม่รู้ เมื่อกี้ไลฟ์ไป สิบห้า นาที ปรากฏว่าเสียงไม่เข้าเลยนะคะ ก็เลย อ๋อ ขออีกรอบหนึ่งแล้วกัน <laughs> ขอเหนื่อยอีกรอบหนึ่ง อ่ะ จะได้แบบ เสียงได้ไหมคะ เอาล่ะ ตรงนี้ดูเสียงยังไงไม่รู้ว่าคอมเมนต์ก็ไม่ขึ้น คอมเมนต์ก็ไม่ขึ้น ทำไงดีล่ะ เนอะ อ่ะ เดี๋ยวพูดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนก็ฟังไปก่อนนะ ว่ายังไงเดี๋ยวคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะคะ ว่ายังไง วันนี้นะคะจะมาพูดกันในเรื่องของ อ่า การขาย เดลิเวอรี่ นะคะ การขาย เดลิเวอรี่ เราจะทำยังไงกันดี ขอปรับนิดนึง เราจะทำยังไง ขาย เดลิเวอรี่ ยังไงนะคะ ไม่ให้ขาดทุนนะคะ ไม่ให้ขาดทุน บางคนกลัว กลัว กลัวมาก บอกว่า อ้าว เอ่อ เอาร้านเข้า เข้า เดลิเวอรี่ หรือยังคะ บางคนบอก โอ๊ย ไม่เอาหรอก ไม่เข้าหรอก เพราะอะไรรู้ไหม บอกว่าเข้าแล้วก็ขาดทุน ขายราคาโดนหักเปอร์เซ็นต์ก็เยอะ เนอะ โดนหักเปอร์เซ็นต์ก็เยอะ เอ่อ ไม่เอา ไม่เข้าหรอก โดนตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ แล้ว แล้วจะเอาเงินแบบ เอ่อ เอากำไรตรงไหน อันเนี้ยเป็นปัญหาเราก็เจอมาแบบเยอะนะ เจอมาแบบหลายๆคนพูดมา เอ่อ ทีนี้จากที่แบบว่าเปิดร้านแล้วก็เข้า เดลิเวอรี่ มา อยากจะพูดอธิบายให้ ให้ เอ่อ คนคนนั้นน่ะฟังนะคะว่า ทำไมเขาถึงเข้าใจผิด เนอะทำไมถึงเข้าใจผิดว่า เออเอาร้านเข้าแล้วจะโดนหักเปอร์เซ็นต์แล้วก็ จะเอากำไรที่ไหนจะเหลือกำไรตรงไหน อย่างเงี้ยเราอยากอธิบายให้เขาเข้าใจมากๆนะเออวันนี้มีโอกาสก็เลยแบบว่าจะมาบอกนะคะเพื่อนๆสมมติว่าคนไหนที่แบบว่ายังยังแบบ ยังไม่เข้าใจเรื่องการขาย เดลิเวอรี่ มากพอก็เดี๋ยวลองลองฟังดูนะคะว่ายังไงกันดีอ่ะ ข้อแรกเลยข้อแรกเลยนะคะเรา อยากขาย เดลิเวอรี่ ส่งถึงบ้านนะเราจะต้องทำยังไงก่อนคะ เออ ขั้นแรกเลยเราจะต้องทำไม เอาร้านเข้าเข้าให้ได้ก่อนสมัครเข้า GrabFood สมัครเข้า Foodpanda แล้วก็ ไลน์ แมน ใครจะสมัครของ Robinhood ก็ได้นะคะ ของ Robinhood เนี่ยเขาไม่ได้บวกเปอร์เซ็นต์เลยเขาช่วยเขาช่วยร้านเนาะเพราะว่าของของเราเนี่ยมันสามารถแบบขายถูกได้ไม่ต้องบวก เขาไม่เอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ไม่เอาไงเขาแบบเราขายราคาไหนก็ราคานั้นของ Robinhood นะ ก็ ก็จะถูกก็จะถูกกว่าที่อื่นเลยนะอ่าทีนี้เราก็ไปสมัคร กับ แอป ไลน์ แมน GrabFood อะไรเงี้ยสมัครให้ได้ก่อนนะเสร็จแล้วทำไมคะ เราก็ พอได้สมัครได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็เอาร้าน อ่าเข้าระบบเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะถ่ายรูปขนมแล้วก็ทำเมนูอาหารเมนูขนมของเราให้น่าทานนะคะเออเราก็ไปถ่ายรูปถ่ายรูปขนมถ่ายรูปอาหารให้แบบสวยๆเลยนะถ้ามันแบบ ถ้ารูปอาหารน่ะมันไม่สวยอะ มันก็จะทำไมมันไม่น่าทานแล้วคนทำไมคะก็ไม่อยากจะสั่งเราถูกไหมก็ไม่อยากจะสั่ง อย่าลืมนะเพราะว่าคนที่เขาสั่งมาเนี่ยเขาดูแค่ รูปภาพแค่นั้นถูกไหมคะเขาดูแค่รูปภาพเขาไม่ได้เห็นของจริงกับเรานะเขาไม่ได้เห็นของจริงเลยอ่าเพราะฉะนั้นรูปต้องสวยแล้วก็น่าทานกดเข้าไปปุ๊บโอ้โหรูปแบบน่าชวนทานมากชวนให้กดสั่งมากเลยอย่างนั้นโอเคต้องทำแบบรูปให้โอเคก่อนนะเสร็จแล้วทำไมคะได้รูปแล้ว ต่อไปก็ต้องวางเอ่อเมนูอาหารนะคะเมนูอาหารของเราเราก็อัปโหลดรูปภาพเข้าไป ชื่อเมนูอะไรนะคะแล้วก็ตั้งราคา ตั้งราคาราคาอย่าลืมนะคะว่าราคาเราจะต้องบวกเข้าไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายปกติของเราสมมุติว่าเราขาย ราคาหนึ่งร้อยบาทต่อชิ้นนะ เราก็จะต้อง บวกเข้าไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะ เพราะเราจะต้องโดนหักเปอร์เซ็นต์ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องบวกเข้าไปเพื่อทำไมคะ เพื่อจะได้ไม่เข้าเนื้อเราไง นั่นตรงนี้ไง ตรงที่บอกว่า อ้าว แล้วเปอร์เซ็นต์ แล้ว เอ่อ จะเหลือได้ยังไงนะ ค่า ค่าขนมของเราอ่ะจะเหลือได้ยังไง เราจะได้กำไรตรงไหนในเมื่อเราโดนหักไปหมด นี่ไงคะ จะบอกให้ว่า เราควรจะ บวกเข้าไปในราคาปกติของเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ขนมที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทในระบบ ถูกไหมคะ นั่นนะ ราคาบวกเข้าไป แล้วก็ อ่า เราก็ไปอัปเดต อัปเดตเวลา เวลานะคะ เข้าไปในระบบแล้วนะ ร้านได้เข้าไปแล้วนะ เราก็ไปอัปเดตราคา เอา อัปเดต เอ่อ เวลาทำงาน เวลาเปิด เปิด ปิดร้านกี่โมง ให้เราตั้งเอาไว้เลยนะคะ เปิดปิดร้าน เปิดเวลานี้ ปิดเวลานี้นะ แล้วก็ ไป เอ่อ ไปอัปเดตเมนูทุกครั้ง ที่เปิดร้านตอนเช้า สมมุติว่าเรามี สามสิบ เมนูในร้านของเรา นะ วันหนึ่งเราอาจจะไม่ เอ่อ ของเรา จะมีไม่ถึง สามสิบ เมนู ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไปเปิดตามที่ว่าวันนี้เรามีอะไรบ้าง เราก็ไปเปิดตัวนั้น ตัวนี้เรามี เรามี เรามี เราก็ไปเปิด ตัวไหนเราไม่มี เราก็ไปปิดสวิตช์ไว้นะคะ เราไปปิดไว้ ก็ไม่ต้องเปิด ถ้าเปิดเมื่อไหร่แล้วลูกค้าสั่งเข้ามา มีปัญหาเมื่อนั้นนะคะ จะเกิดปัญหาขึ้นมาทันที ปัญหาของเรานะคะ ก็คือ ลูกค้าสั่งมาปุ๊บไม่มีของ พอไม่มีของทำไม ไม่มีของปุ๊บเราจะต้องโทรไป เอ่อ เคลียร์กับลูกค้านะ เคลียร์ว่า เออ ขอโทษนะคะ วันนี้ของไม่มีเลยจริงๆนะ ของไม่มี เราก็จะต้องแบบว่าบอก บอกลูกค้าไปตรงๆนะว่าไม่มี หรืออาจจะให้ลูกค้ายกเลิก ยกเลิกรายการไปนะคะ ยกเลิกรายการอาหารไป หรือไม่ก็ต้องหาเมนูอื่นทดแทนไป อ่า ได้ ถ้าลูกค้าบอกได้ก็คือได้ ถ้าลูกค้าบอก ไม่ได้เมนูนี้เราก็ไปทานอะไรเงี้ย ขอยกเลิกก็ต้องยอมยกเลิกไปนะคะ มันจะเกิดปัญหาถ้าเกิดเราไม่ไป อัปเดตเมนูของเราทุกๆเช้านะคะ ก็ พอ ลูกค้าสั่งเข้ามาปั๊บนะคะ ทีนี้ เอ่อ เราก็จะได้รับออเดอร์ถูกไหม เออ รับออเดอร์ปุ๊บ ของ ไลน์แมน เนี่ยเขาจะให้ประมาณ ห้า นาที ห้า นาทีคุณต้องรับ ถ้า ห้า นาทีเสียงเขาเรียกแล้วเราไม่รับปุ๊บทำไมคะ มันก็จะมีเบอร์ ศูนย์สอง โทรเข้ามาหาเรา ก็จะมาจิกเรานิดนึงบอกว่าขณะนี้คุณมีออเดอร์ของ ไลน์ แมน ให้คุณกดรับออเดอร์ด้วย อ่า เนี่ยคือของ ไลน์ แมน นะคะ เราก็ต้องกดรับภายใน ห้า นาทีให้ทัน ถ้าไม่ทันระบบอาจจะยกเลิกไปนะคะ ก็ยังไงก็กดรับไปก่อนแล้วยังไงถ้าเกิดของเราไม่มียังไง เราก็ค่อยไปโทรไปเคลียร์กับลูกค้านะคะ ว่าจะยกเลิกหรือว่าจะเอาออเดอร์ไหนไปทดแทนกันได้เนอะ ก็ประมาณนี้เวลาที่เรารับออเดอร์นะคะ ก็พอรับออเดอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราพร้อมจะส่งใช่ไหม พอพร้อมเราพร้อมจะส่งปุ๊บ อ่ะ ไลน์ขณะนั้น ไลน์แมน เขาก็จะมารอเราแล้ว มารอเราที่หน้าร้านแล้วนะ เราก็ อ่ะ ออเดอร์พร้อมค่ะ พอเรากดไปที่ปุ่มว่าพร้อม พร้อมส่งออเดอร์ พร้อมส่งปุ๊บ อ่ะ ไลน์แมน เขาก็จะเอาไปของเราไป อ่ะ ส่งให้ลูกค้าเดี๋ยวนั้น ก็จะรวดเร็วนะคะ เราต้องเตรียมออเดอร์ให้เร็วนะคะ ให้เร็วอย่าช้า อ่า อย่าช้ามาก อย่างเกิน ยี่สิบ นาทีอย่างเงี้ย ก็ไม่ควรนะคะ เราควรที่จะพร้อมจำหน่ายแล้ว เราถึงเปิดรับออเดอร์ได้นะ ไม่ควรให้เขามารอนาน เพราะว่าพวกเนี้ย พวก เอ่อ ไลน์แมน แกร็บฟู้ด อะไรพวกเนี้ย เขาจะทำเวลากันนิดนึง ถ้าสมมุติว่าร้านไหนอ่ะ เขารอนานๆอ่ะ เขาก็ไม่ค่อยอยากจะมารับออเดอร์ให้เรานะ เราก็ควรที่จะไม่ช้าเกิน แล้วก็ไม่ อ่า ถ้าเรามีเวลาเราก็ให้เขารอได้นะ บางคนเขารอได้ไม่มีปัญหา บางคนเขาก็รีบ เขาก็รีบเหมือนกัน เราก็ อ่ะ ถ้ารีบไม่เป็นไร คุณก็สามารถยกเลิกออเดอร์เราได้เลย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่งคนใหม่มาให้เรานะ พอส่งออเดอร์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำไมคะ ก็ลูกค้าได้รับเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่า เอ่อ จบออเดอร์นะคะ ส่วนเงินนะคะของ GrabFood รุ่งขึ้นเขาก็จะโอนมาให้เราในวันรุ่งขึ้นนะคะ ส่วน ไลน์ แมน นะคะ ส่วนในของ ไลน์ แมน เนี่ย เขาจะ เอ่อ ให้ ให้เรามียอดสั่งซื้อถึง ห้าร้อย บาทก่อน แล้วถึงจะ เอ่อ โอนเงินมาให้เรานะคะ ส่วนยอดที่เกินจาก ห้าร้อย บาทไป เขาก็จะไปโอนให้เราตอนสิ้นเดือนทั้งหมดนะคะ ก็คือต้องมียอดก่อนนะคะ แล้วถึงจะโอนให้เราครบ ห้าร้อย ถึงจะโอนเงินคืนให้เรานะ ก็พอสิ้นเดือนเขาก็จะโอนทั้งหมดคืนให้เราพร้อมกับหักยอดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าเป็นอันจบ ออเดอร์เรียบร้อยแล้วก็ได้รับเงินกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็มีความรู้จากการขาย Delivery นะคะ มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ขอขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ เราก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ